กับเพื่
สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ
อนดูกัน
ช่องยิ้มแย้มทีวี
ตาเอ
วันนี้แม่ปุ๋ยจะมาตอบคำถาม Q&A ที่น้องๆถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ
ตอบ
อันนี้นะคะแม่ปุ๋ยก็คัดคำถามที่น้องๆถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
มา หาจีลิงก่อน
เป็นส่วนหนึ่งเนาะก็คำถามแรกก็จะ หนูยิ้มหนูแย้มนะคะอายุเท่าไหร่นะคะหนูยิ้มหนูแย้ม 2 ขวบ 7 เดือนนะคะ
มา หาจีลิง อัน ไหน
แล้วก็คำถามหนูยิ้มหนูแย้มเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ
กัน
เกิดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ แล้วก็พ่อบอมอายุเท่าไหร่ แม่ปุ๋ยอายุเท่าไหร่ แม่ปุ๋ยอายุ 28 พ่อบอมอายุ 35 แล้วก็พ่อบอมเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ พ่อบอมเกิดวันที่ 22 พฤศจิกายน 2524 แม่ปุ๋ยเกิดวันที่ 2 กันยา 2531 นะคะ แล้วก็มีน้องๆถามมาว่า พ่อบอมกับแม่ปุ๋ย ชื่อจริงว่าอะไรนะคะ แม่ปุ๋ยชื่อสิริพรนะคะ โอ้ ชื่อไทยมาก แล้วก็พ่อบอมชื่อเอกอนันต์นะคะ
ดีบักดีบัก
หนูยิ้มแล้วก็หนูแย้ม ชื่อจริงว่าหนูยิ้มนะคะ นี่ พลอยณภัทรนะคะ หนูแย้ม พลอยพัฒสอนนะคะ นี่แล้วก็อะไรนะ
มันจิบ ดีบักเลย
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ เพราะว่าตอนแม่ปุ๋ยไม่แน่ใจว่าก่อนท้องหรือท้องนะคะ แม่ปุ๋ยชอบหนังเรื่องมาลัยสามชายอะค่ะ ออกช่อง 5 เนาะ แล้วก็เป็นลูกของอ้อมพิยดา
ดีบักดี
อ้อมพิยดาเขาจะมีลูกติดกับลูกจริงๆเนาะ
ดีบัก ดียาดีปู
ชื่อว่าหนูยิ้ม กับหนูเดชนะคะ แม่ปุ๋ยก็ตั้งใจว่าโอ้โหเป็นชื่อไทยชอบมากๆเลย ก็ตั้งใจ
นก
ถ้ามีผู้หญิงก็จะให้ชื่อหนูยิ้ม ถ้ามีผู้ชายก็จะชื่อหนูเดชนะคะ เผอิญเป็นผู้หญิงแล้วก็ได้ลูกแฝดนะคะ รู้ว่าตัวเองได้ลูกแฝด ก็เลยคิดเอ๊ะอยากให้คล้องจองกับหนูยิ้มก็เลยเป็นยิ้มแย้มนะคะ
บับเบิลบีบับเบิลบี
ก็กลายมาเป็นหนูยิ้มกับหนูแย้มนั่นเองนะคะ
บับเบิลบี
คำต่อไปนะคะ พ่อบอมกับแม่ปุ๋ยเป็นคนจังหวัดอะไร และตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรนะคะ แม่ปุ๋ยกับพ่อบอมเป็นคนจังหวัดเชียงราย แล้วตอนนี้ที่อยู่ปัจจุบันก็ เชียงใหม่นะคะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็คำถามต่อไป หนูยิ้มหนูแย้ม เข้าโรงเรียนหรือยัง
ปู
อยู่ชั้นอะไร
ปู
โรงเรียนอะไร หนูยิ้มหนูแย้มเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ อยู่ชั้นเตรียมอนุบาล
อะไรไม่รู
ค่ะ อยู่ชั้นเตรียมอนุบาล
้
แล้วก็อยู่โรงเรียนต้นกล้าเชียงใหม่นี่เองนะคะ
กระดา
แล้วก็คำถามต่อไปอะไรนะ
กวาง
พ่อบอมกับ
เบีย
แม่ปุ๋ยทำอาชีพอะไรนะคะ เมื่อก่อนแม่ปุ๋ยทำอาชีพเป็นครูพี่เลี้ยง ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ ก็นี่เลย อายุราวๆเดียวกับหนูยิ้มหนูแย้มเลยนะคะ แต่ตอนนี้แม่ปุ๋ยเป็นแม่บ้านแล้วนะคะ ไม่ได้ทำอะไรดูหนูยิ้มหนูแย้มอย่างเดียว ส่วนพ่อบอมมีธุรกิจส่วนตัวก็คือธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ สกรีนเสื้ออย่างนี้ค่ะ รับสกรีนเสื้อแล้วก็อีกอย่างเป็นกราฟิกด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ตัดต่อคลิปวิดีโอลง YouTube อย่าง แล้วก็ คำถามต่อไป คำถามนี้นะคะ เป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะมากๆค่ะว่าหนูยิ้มหนูแย้มใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง หนูยิ้มกับหนูแย้มเป็นฝาแฝดแฝดคนละฝานะคะแฝดคนละฝาในที่นี้ก็คือไข่คนละใบนะคะ หนูยิ้ม เป็นพี่นะคะ แฝดพี่ ส่วนหนูแย้มเป็นแฝดน้องนะคะ นี่แล้วก็ มีน้องๆถามแตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับหนูยิ้มกับหนูแย้ม
สีเขียว
คนนี้หนูยิ้มแฝดพี่นะคะ
สี เย ลโล่
จะหน้าเรียวๆเล็กๆเนาะตัวเล็กๆ ผมนิดๆนะคะ แล้วก็เวลายิ้มจะมีรักยิ้มตรงนี้นะคะ ส่วนหนูแย้มแฝดน้องจะหน้าบานๆตาโตๆนะคะ แล้วก็ผมเยอะๆนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญพุงจะยื่นออกมานิดนึงนะคะ
ไม่ได้ไปนั่งเอ็ด
<laughs> ค่ะ ค่ะแล้วก็คำถามต่อไปเนาะอะไร
ยืด
หนูยิ้มหนูแย้มใครดื้อกว่ากันนะคะ
หนูแย่
ดื้อทั้งคู่เลยนะคะ ค่อยๆปรับกันไปนะคะ และตอนนี้เริ่มดีขึ้น เริ่มคุยด้วยเหตุผลมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะหนูยิ้มหนูแย้มเขา2 ขวบนิดๆนะคะ แล้วก็คำถามต่อไปเนาะ หนูยิ้มหนูแย้มใครเรียนรู้ได้เร็วกว่ากันนะคะ มันขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นๆที่เขาจะได้เรียนรู้ณเวลานั้นนะคะ หนูแย้มเขาจะ เรียนรู้ได้เร็วกว่า แต่หนูยิ้มเขาจะมีสมาธิดีกว่าหนูแย้มนะคะ แล้วก็หนูยิ้มแข็งแรงกว่าหนูแย้ม หนูแย้มจะป่วยบ่อยเนาะ โอเค แล้วก็คำถามต่อไปกันเลย หนูยิ้มหนูแย้มชอบการ์ตูนอะไรนะคะ หนูแย้มชอบเอลซ่า หนูยิ้มชอบอันนานะคะ แล้วก็เขาจะชอบพวกสัตว์ พวกแมลงเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อะไรนะคำถามนี้นะคะ ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ถามกันมาเยอะมากๆเลยว่าแม่ปุ๋ยกับพ่อบอม ทำไมถึงทำ YouTube เนาะ ก็ คือเริ่มตั้งแต่แรกๆเลย แม่ปุ๋ยกับพ่อบอมเนี่ยเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอของหนูยิ้มหนูแย้มเก็บไปในโทรศัพท์เยอะมาก เก็บเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ เก็บลงในแฟลชไดรฟ์เก็บลงในอะไรต่างๆก็ไม่พอก็เลยพ่อบอมก็เลยโอเคเอาอย่างนี้ละกัน เอาฝากไว้ใน YouTube ลงใน YouTube ละกันนะคะเผอิญก็ได้ย้ายมาอยู่เชียงใหม่เนาะ แล้วก็เลย ต้องลงคลิปเพื่อที่จะให้ปู่ย่าตาที่เชียงรายนะคะ เขาได้ดูหายคิดถึงกันนะคะ ก็เลยทำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คำถามต่อไปเลยละกันเนาะ พ่อบอมใช้กล้องอะไรถ่ายคลิป
คนนี้อะไรไม่รู้
กล้อง Canon M3 ค่ะ
คนนี้อะไรไม่รู้ไม่มีอะไร
ปูกับกุ้งค่ะ แล้วก็
ก็นี่อะไรไม่รู้ว่านี่ไหน
คำถามนี้ก็เป็นการคำถามบ่อยเหมือนกันทำไมแม่ปุ๋ยถึงแจกของบ่อย บ่อยมากนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยก็จะซื้อของให้หนูยิ้มหนูแย้มเขาได้เล่นได้กินแต่บ่อยๆอยู่บ่อยๆนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน้องๆก็น่าจะอยากได้เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้อะไรก็ไม่นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
ก็เลย ไหนคะปูค่ะ
นี่อะไร
ตัวปู
นี่อะไร
ก็เลยคิดว่า
ก็ไม่นี่อะไรนี่อะไร
คงอยากจะได้เหมือนแม่ปุ๋ยตอนเด็กๆก็เลยซื้อมาเผื่อให้น้องๆร่วมกิจกรรมกัน
ก็ไม่นี่อะไร
ในปูเหมือนกันค่ะ ล็อบสเตอร์ค่ะ
นี่อะไรนี่อะไร
กุ้งเหมือนกันค่ะ กุ้งมังกรค่ะ
นี่อะไร
เปิดไปหน้าอื่น หนูแย้มรู้ หนูยิ้มรู้แล้ว
มันมีน้ำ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 ก็ไม่นี่อะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ แอปเปิ้ล
แล้ว หนูยิ้มหนูแย้มตอนเกิดน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้อะไรไม่ถูกมันนี่อะไร
หนูยิ้ม2 โล 2นะคะ 2 โล
ก็มันนี่อะไร
2 ขีดนะเอาง่ายๆเนาะหนูแย้ม2
นม
โล 4 ขีดนะคะ
นม ทม
ค่ะ
มันนี่ก็ไม่มีแล้ว
กุ้งนางค่ะ
ฝนตก
แล้วคำถาม
ไม่มีแรง นะพี่หมู
แม่ปุ๋ยมาแต่งงานมีลูกกับพ่อบอมพ่ออะไรนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้นะก็ว่า ก็เพราะว่าแม่ปุ๋ยรักพ่อบอมไงคะโอเคเดี๋ยวต่อแล้วคำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะ มากๆเลยนะคะ
นก
เวลาแม่ปุ๋ยทำเอาน้องๆแม่ปุ๋ยจะทำอะไรนะคะคือ
นก ทม นม
ตอนแรกๆน่ะเราจะตกลงกันก่อนว่า
ทม
พฤติกรรมอย่างนี้หนูยิ้มหนูแย้มทำอย่างนี้ไม่น่ารักไม่เอานะ
ฝนตก พี่หมู พี่หมู
ไม่ทำครั้งต่อไปนะ แต่เราตกลงกันอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะพอมีเหตุการณ์ ทำเหมือนเดิมที่เราตกลงกันไว้ว่าแต่ทำอย่างนี้แต่ยังทำอยู่ก็แม่ปุ๋ยก็จะทำเอาก็คือให้เป็นสำนึกผิดนอกเวลานอกสถานที่นะคะก็คือวันนั้นที่คลิปวิดีโอมีที่ชื่อคลิปอะไรนะพี่พ่อบอม
พี่หมี ไทเกอร์ พี่หมู
หนูยิ้มโดนลงโทษ
โดนลงโทษนะคะแม่ปุ๋ยก็จับให้หนูยิ้มไปนั่งในห้องน้ำนะคะและน้องๆได้ยินเสียงตุ้ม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 อย่างนี้แม่ปุ๋ยไม่ได้ตีแม่ปุ๋ยขอยืนยันอีกครั้งนะคะว่าแม่ปุ๋ยไม่ได้ตีและเวลาทำเอาแม่ปุ๋ยไม่เคยตีหนูยิ้มเลยนะคะเป็นเสียงที่หนูยิ้มเขาเคาะประตูอย่างเงี้ยตุ้มตุ้มตุ้มไม่ถึง1 นาทีค่ะแม่ปุ๋ยก็พาออกมาสำนึกผิดแล้วก็ให้หยุดร้องไห้แล้วถึงจะคุยกันนะคะว่าเพราะอะไร ถึง ต้องโดนทำเอาแล้วก็ต้องทำตัวยังไงต่อไปนะคะโอเค ก็ น้องๆก็สามารถส่งคำถามมาได้เรื่อยๆเนาะแม่ปุ๋ยก็จะเก็บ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 ไปแล้วก็เอามาตอบในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะค่ะ
ก็แม่อันนี้อะไร
คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ Q&A นะคะ ถามแล้วก็ตอบน้องๆสามารถพิมพ์คำถามลงในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิปวิดีโอต่อไปแม่ปุ๋ยจะคัดคำถามที่เด็ดๆ ถามกันมาเยอะๆ มาตอบคำถามน้องๆกันละกันเนาะ วันนี้นะคะ แม่มดปุ๋ยกับลูกฝาแฝดนะคะ แม่มดบุกเซเว่นนะคะไปเร็วอ้าว ช่องของเราจะมีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว รีวิวของเล่นของกิน สกุชชี่สลาม และที่สำคัญเราจะมีแจกด้วยนะคะ ให้สำหรับคนที่ Subscribe ช่องนี้เท่านั้นนะคะ เรารีวิวอะไรเราก็จะแจกอันนั้น ฉะนั้นต้องติดตามทุกคลิปนะคะ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ